เห็นไหมพี่น้องติด ติดเอวติดขาหลัง
เช้าแล้วพยายามบ่วงดักหนูกัน ว่าจะได้หนูกี่ตัว ไปเลยครับ
สวัสดีครับถึงหมายที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นบ่วงดักหนูกันเลยว่าเราจะได้ตัวไหมไป มาถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเก็บบ่วงครับผม แล้วเออยังอยู่เหมือนเดิมเลยครับ นู่น <laughs> ไม่มีบ่วงขนาดล้มเลย อยู่เหมือนเดิมหมดเลยครับเนี่ยโอ้ อยู่ดีมีแหงมาก ครับลุ้นกันต่อ นอนเนาะ เอาคันนี้ดีดนี่ไม่ออก คันนี้ลั่นดีด แต่ไม่ติดตัวครับ เอ๊ คันนี้ก็ลั่นพี่น้อง ลั่นหมดเลย ดีดลั่นหมดแต่ไม่ติดตัว เป็นเพราะอะไร นี่ไม่ออกครับ เฮ้ยคันนี้ก็ลั่นอีกแล้ว แต่ไม่ติดตัว เฮ้ย มันแปลกๆวะ เอ๊ะ ไม่ติดเลยครับ ลั่นไปสามหลังสี่หลังเลยพี่น้อง ไม่รู้เป็นสาเหตุเพราะอะไรมันไม่ติดตัวเลย เออแปลกเนาะ โอ้โหเสียขาด อืมแปลกแปลกแปลก ลุ้นต่อครับนี่อีกยาวเลย ตั้งหัวแล้วหนูเนี่ย เป็นเพราะอะไรนะถึงไม่ติดตัว อ๋อเป็นนิ้ว ครับลักษณะหลังนี้หนูติดติดนะ หนูติดแต่ไม่รู้ติดช่วงไหนเห็นไหม นี่ครับ เขากัดกัดสาย กัดสายขาดได้ติดเอวไม่ติดเอวก็ติด หางตัดอะไรที่อย่างเลยครับพี่น้องนี่มันกัดปมหลุดเลยฮะ ติดช่วงปม เออเว้ย แต่แล้วหนูติดพี่น้อง อ่ะครับผม ลุ้นกันต่อไป เนี่ยลักษณะทางมันดีนะพี่น้องนะ ทางมันลื่นเย็นนงเลย บ่วงตั้งสโลว์เลย เออ นี่ไงพี่น้องลักษณะมันติดไง เนี่ย <laughs> ลักษณะติดโอเคครับผมวันนี้เนาะ อ่ะเหลืออีกหลายหลังครับ มันจะมีหนูเยอะอยู่หรอแต่มันจะติดยังไงเราก็ไม่แน่ใจเนาะเพราะว่าลักษณะบ่วงมันไม่มันไม่คู่ควรกับไอ้หนูท้องขาวอ่ะ มันเป็นบ่วงหนูใหญ่เนาะลองมาดักดูครับผม แต่เมื่อคืนมีการ มีการดัดแปลงแล้วว่าทำปมให้มัน อ่าติดเกี่ยวน้อยที่สุดเพื่อมันจะมันจะได้ดีดดีดไวๆนะพี่น้องเนาะ ไปครับผมรับชมกันต่อเลยว่าจะได้หนูกี่ตัว ไป ดูเราเขามากิน กัดข้าวกัดหญ้าเมื่อคืนพี่น้องเต็มหมดเลย กัดเต็มหมดเลย แต่หนูตัวแถวเนี้ยเยอะอยู่นะ แถวนี้เยอะๆเอ้า มียังระบาดนี่ <laughs> เออ ตัวยอดสั้นเสียงหนูร้อง นะครับไปไม่ติดก็ไม่เป็นไร เราไปกัดหญ้าเมื่อคืนโอ้สุดยอดเลย กัดกัดท่วมเลย บ่วงมันไม่คู่ควรหรือเปล่าเนี่ย จริงด้วยพี่น้องเห็นไหม มันกัดขาดหมดเลยอ่ะ เนี่ย หนูขาวมันเป็นหนูเล็กเนาะ หนูเล็กมันติดเอวติดอะไรมันก็เนี่ย มันกัดเชือกขาดหมดเลยพี่น้อง ยังว่าแหละมันไม่คู่ควรกับอย่างนี้ด้วย เอ้า นี่อีก อะไรอ่ะ เฮ้ย ขาดหมดเลย พี่น้องเอ้ยดูมึงเนอะ มันกัดดูเดี๋ยวมันกัดหญ้าโอ้ เสียหายครับเสียหาย เสียหายมาก ขนาดผมทำปมอ่าเกี่ยวล็อกเล็กนะน้อยนะให้มันมิดแล้วนะมันอาจจะลั่นแล้วติดติดช่วงหางช่วงขาเนาะ ช่วงเอวอ่ะไม่อยู่พี่น้อง โอ้เสียดายครับเสียดาย สองหลังติดเลย สามบ่วงนี้อยู่ครบแต่หลังนี้ดีดนะที่รีวิวไว้วานครับผม ที่ผมรีวิวไปสามหลังใส่เรียงกันไว้ หลังนี้ดีด หลังนี้ดีด หลังนี้ไม่ผ่าน หลังนี้ก็ไม่ผ่านครับ อ้าว โอ้สองหลังติดเลยเมื่อกี้ ไปลงกันต่อครับ หลังนี้ก็ไม่ผ่านครับ เออ หมดแล้วครับเนี่ยจะหมดแล้ว หลังนี้ก็ไม่ผ่าน เออ หลังนี้ซูนครับนี่หลังนี้อย่างนี้จะซูนอย่างนี้ เห็นไหมครับ เชือกมันล้มเลย มันเป็นหนูเล็กพี่น้อง หลังนี้ดีด ดีดแต่ไม่มีตัว โอ้ให้วันนั้นแต้มจริงเลยวันนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูตรงนู้นต่ออีกสัก สามสี่หลังเนาะเรากลับบ้านกัน ได้หนึ่งตัว <laughs> โอ้ขาดกระจุยเลยพี่น้องเอ้ย ครับถึงมาที่สองแล้วครับ ชุดที่สองจุดสุดท้าย เอ้า เนี่ย ลักษณะที่มันกัดเอ่อบ่วงขาดนะพี่น้องเนาะนี่ ลักษณะมันกัดไอ้บ่วงผมขาดอันนี้ปมผมล็อกนี่มันจะติดช่วงเอวเห็นไหมครับพี่น้อง มันจะรัดติดช่วงเอวพอติดตัวเอวปั๊บมันก็หันหัวมากัดเชือก ดีดขาดหมดเลย เพราะตัวมันไม่ใช่มันไม่สมกับหนูใหญ่พี่น้องเนาะเนี่ยยังไงครับ เห็นไหม มันไม่สมกับไอ้บ่วงหนูใหญ่เนาะ แต่หนูใหญ่เนี่ยผมไม่นั่นเลย โอเคครับตามนะครับผม ไปมาต่อแล้ว ไอ้สองหางละ โอ้โหโดนล้อมันกัดเลย เต็มเลย อ๋อไม่ต้องตกใจ ตีนตะกรวดอ๋อเราใส่ตรงนี้นี่หว่า ใช่ไหม ใส่ตรงไหนวะ ตรงนี้ใส่ไหมไม่ได้ใส่เหรอ โอ้ทางวิ่งเลยเตียนโหนดเลย สงสัยไม่ได้ใส่ไป ใส่ตรงไหนวะ หรือตรงนี้ โอ้นี่ไงนี่ไง เรียบร้อยอีกแล้วครับผม เรียบร้อยยัง ยังอยู่ไหมเนี่ยยังอยู่เนี่ยเห็นไหมพี่น้องติด ติดเอวติดขาหลังหมดเลย โอเคครับผม สรุปวันนี้ก็ได้ประมาณสามตัวนะพี่น้องเนาะ ลักษณะติดก็ติด เอวหมดเลยครับเห็นไหม นี่ติดเอวหมดเลย สาเหตุที่มันติดเอว สาเหตุที่หนูติดเอวมันจะทำให้เกิดปัญหาแบบนี้ครับผม อ่า ปัญหาหนูติดเอว อย่างนี้ครับมันกัดเชือกขาดหนึ่ง นะครับสอง ติดเอวนะครับพี่น้องเนาะ ทำให้บ่วงเสียหายมากเลยเนี่ย สามครับ ติดเอว สี่ มันติดเอวมัน พอติดเอวปั๊บมันจะหันหัวกลับมากัดเชือกแล้วนะพี่น้องเนาะที่มันรัดเอวมันอยู่มันก็จะกัดขาดหมดเลยเนี่ยลักษณะมันกัด ทั้งบ่วงทั้งอะไรหักหมดเนี่ยพี่น้องเห็นไหมเนี่ย ครับ เสียหายหมดเลยครับผม ก็บอกเลยว่าหมวงบ่วงสำหรับชิ้นนี้ ไม่สำหรับคู่ควรกับหนูท้องขาวนะพี่น้องเนาะ นี่ ถ้าเป็นหนูใหญ่มันจะติดช่วงหัวพอดีช่วงหัวช่วงคอพอดีครับผมเพราะว่านี่ตัวเล็ก ตัวแค่นี้เอง โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลังลุยสานด้วยนะครับผมสวัสดีครับ